สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีธนูนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี้นี่เองนะครับ เดือนนี้ครับดาวดีๆอย่างอาทิตย์พุธศุกร์นะครับ เข้าภพอริหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังไป จะเป็นอย่างไรกันบ้างก็เดี๋ยวไปฟังกันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ใครที่ไม่เคยผูกดวงเลยนะครับ search Google สักนิดนึงครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับ คือเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนั่นเองนะครับ เราจะได้ออกมาว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีอะไรนะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เวลาตกฟากหรือเวลาเกิดสำคัญที่สุดนะครับ ดวงใครดวงมันจริงๆครับ แล้วในนั้นครับที่สำคัญคนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะเข้ามาให้ด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าปีเนี้ย ไอ้ที่บอกว่ามันมีเรื่องดีๆเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า เช่น ถ้าหากปีนี้นะครับ เสาใครจรเป็นกาลีอันนั้นโอ้โหท่านหมดสภาพทีเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่กลับกันก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่ถ้าเสาใครจรเป็นสีนะครับ หรือเสาเดิมใครดีด้วยเนี่ย อันเนี้ยคนธนูกลุ่มนี้นะครับ ก็มักจะ ค่อนข้างมั่นคงในเรื่องการเงินการทองทีเดียวจากนี้ไปนะครับ อะไรประมาณนี้แหละครับ เอาละครับ เกิดมายืดยาวแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ขอเริ่มกันที่การงานก่อนเลยแล้วกันนะครับแหม ก็ต้องบอกว่า ครึ่งเดือนแรกนะครับ คนธนูมีอะไรให้ทำก็ยังก็ขอให้พยายามเคลียร์ให้เสร็จนะครับ อย่ามีอะไรค้างๆแล้วก็เริ่มปรับสภาพจิตใจซะหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำลูกจ้างนะครับ หรือว่าจะเป็น คนที่ทำงานอิสระนะครับ เป็นเซลล์เป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเลยครับ ต้องปรับตัวเลยนะครับหนึ่ง ลดอารมณ์นะครับ ลดอารมณ์ เพราะอังคารจะยังเล็งลัคนาท่านอยู่ด้วยนะครับ ลดอารมณ์หงุดหงิด อย่าพึ่งด่วนทำอะไรเร็ว เพราะว่า ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวสุภาไปตกอรินะครับ ดาว พุธนะครับ ดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอรินะครับ ไม่ค่อยดีจริงๆครับ รวมถึงดาวศุกร์ด้วยนะครับ ซึ่ง เข้าไปเป็นเกษตรที่อรินะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย นั่นก็หมายถึงว่างานของท่านจะมีปัญหาค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังไปไม่ว่าจะเป็นเอกสาร สัญญา หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ บวกเข้ากับว่าครึ่งเดือนหลังไปครับ ดาวเกตยกย้ายเข้าภพกรรมะท่านไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ในพื้นดวงท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ แต่ที่แน่ๆเลย งานการของท่านจะวุ่นวายมากๆทีเดียวครับ เช่นว่ามีเรื่องต้องทำเยอะขึ้น เหนื่อยหนักเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ แถมหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าใจอีกนะครับบางทีขัดกันหมดเช่นว่าเขาสั่งอะไรมาเอ๊ะมันทำไม่ได้อย่างนี้นี่คะนายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกอาจารย์ถึงบอกว่าปรับสภาพจิตใจนะครับลดปัญหาทุกอย่างลงนะครับอะไรที่มันง่ายๆที่พอทำให้เสร็จทำไปนะครับทำแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรอย่าพยายามไม่ใช่ช่วงที่จะคิดอะไร ใหญ่ๆโตๆนะครับหรือคิดจะไปแสวงหาความก้าวหน้าเป็นช่วงที่ต้องประคองนะครับ ทีเนี้ยมันก็มีเทคนิคอยู่นิดนึงครับหลายๆคนนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้ได้ลูกน้องใหม่ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆมาแล้วนะครับตรงนี้เองครับมันจะต้องมีหนึ่งในนั้นนะครับที่นิสัยไปกับท่านได้โดยเฉพาะถ้าท่านได้มาก่อนสักช่วงเดือนมีนานะครับต่อเข้าก่อนสงกรานต์อะไรเนี่ย ท่านมีเกณฑ์ได้เจอลูกน้องใหม่ได้เพื่อนร่วมงานใหม่แล้วนะครับที่ว่าจะทำงานร่วมกับท่านเนี่ยมันจะต้องมีคนหนึ่งครับที่ว่าดูแล้วนะครับเข้ากับท่านได้ดีเนี่ย ถ้าท่านมีอะไรนะครับ ให้หาเพื่อนร่วมงานคนนี้นะครับเอ้ยเธอช่วยฉันหน่อยตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยบรรเทาทำให้งานของท่านสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาครับส่วนเจ้าของกิจการเองก็ต้องบอกว่าโอ้โหเดือนเนี้ย ท่านมีปัญหาเยอะทีเดียวนะครับหลายๆภาคส่วนถ้าเป็นคนธนูแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าหากปีนี้นะครับใครผูกดวงมาแล้วเสาจรเป็นกาลีเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมนี้เองครับท่านจะมีความทุกข์ถนัดทีเดียวครับในเรื่องของการเงินการทองนะฮะเช่นเงินที่ท่านจะอาจจะต้องไปลงทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนรายเดือนของท่านที่มันเยอะอยู่แล้วนะครับปัญหาในส่วนของลูกน้องนะครับ ออเดอร์ต่างๆค่อนข้างติดขัดทีเดียวแต่ไม่ต้องคิดมากนะครับถ้าคนธนูตามจารย์มาตั้งแต่ปีที่แล้วจารย์จะบอกมันจะมีช่วงดีๆที่จะให้เก็บหอมรอมริบอะไรไว้นะครับถ้าหากแบ่งสรรปันส่วนดีๆเดือนนี้มันก็จะเบานะครับแต่กลับกันครับถ้าหากว่ามันหนักจริงๆก็ขอให้อย่าเพิ่งทำการใหญ่อย่าเพิ่งคิดการใหญ่ในเดือนนี้นะครับรอสักนิดนึงครับรอสักเดือนมิถุนาไปนะครับเพราะปีนี้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับศุกร์เจ้าเรือนลาภะด้วยเจ้าเรือนอริด้วย เดี๋ยวเดือนหน้าครับมิถุนายนเนี่ยสภาพของคนธนูเนี่ยจะพลิกขึ้นมาดีถ้าเทียบกับเดือนพฤษภาเนี่ยก็ต้องบอกว่าห่างกันเยอะทีเดียวครับ อดทนสักเดือนนะครับเดือนพฤษภาคมเพียงแต่ถ้าเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะออกรูปนี้แหละครับเดือนหน้าดีขึ้นเยอะแน่นอนครับ ทีเนี้ยงานมันก็สัมพันธ์กับเงินเข้าสู่เรื่องการเงินกันสักนิดนึงนะครับ คนธนูเนี่ยจะแปลกๆสักนิดนึงนะครับอาจารย์ขอบอกแบบนี้ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้นะครับใคร ที่ดิวเรื่องการเงินการทองอยู่นะครับเช่นการไปกู้ยืมในเดือนพฤษภาคมเนี่ยท่าน ถ้ากู้ยืมแล้วนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์จะได้รับการอนุมัติในช่วงปลายปลายเดือนนะครับแต่กลับกันถ้าหากใครวางแผนในการกู้ยืมสตางค์นะครับเอาบ้านไปเข้าเอารถไปเข้ากู้ซื้อบ้านซื้อรถทำไมอาจารย์ถึงบอกบางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ ดวงไม่เหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยเกณฑ์มันค่อนข้างชัดว่าในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์คิดเรื่องการกู้เงินนะครับ กู้เงินเอามาลงทุนก็ได้กู้บ้านกู้รถอะไรก็ได้อันนี้ดวงใครดวงมันท่านจะกู้ได้สำเร็จนะครับอาจารย์ยินดีด้วยนะครับนะฮะไม่ว่ากู้ซื้อบ้านเอาบ้านไปเข้าเอารถไปเข้านะครับยื่นทำบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ท่านมีสิทธิ์สำเร็จแต่อาจารย์อยากจะติงและเตือนคนธนูอย่างนี้นะครับว่า ถ้าหากตอนนี้การเงินท่านติดขัดมันก็ไม่เสียหายหรอกครับที่ท่านจะต้อง ไปหาเงินสภาพคล่องเอามาหมุนเนี่ยแต่ขอให้ท่านคำนวณให้ดีนะครับเอามาเฉพาะที่จำเป็นแล้วเดือนนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่ว่าประคองไปก่อนแล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันครับเดือนหน้าคนธนูดีขึ้นเยอะทีเดียวครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้นะครับยกเว้นไว้อย่างหนึ่ง อย่าให้เสาจรเป็นกาลีนะครับไม่งั้นคนธนูจะค่อนข้างทุกข์ถนัดเรื่องการเงินการทองทีเดียวครับนะฮะ เป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็เหมือนตึงๆเดือนเดียวแค่นั้นเองนะครับ เวลาดีก็ต้องทายดีนะครับเวลาไม่ดีเนี่ยจะให้ทายดีอาจารย์ก็พูดไม่ลงนะครับก็เรียกว่าถ้าเก็บหอมรอมริบประหยัดประหยัดเนี่ยอยู่ได้ดีแน่นอนครับการเงินทองโชคลาภทางการเสี่ยงเนี่ยอาจารย์ให้เปอร์เซ็นต์น้อยจริงๆนะครับ อยู่สักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับแล้วถ้าจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงดีๆเนี่ยมักจะมาจากครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวปุตตาเองไปเล็งชะตานะครับแต่ขณะเดียวกันครับ ดาวศุกร์ครับเดือนลาภะเนี่ยก็เข้าอริไปแต่พอดีมันมีดาวพุธเข้ามาด้วยร่วมด้วยนะครับ เออแต่มันจะเป็นโชคแบบทุกลาภนะครับต่อให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยแล้วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนมีประตูอยู่ สองสาม บานจากสิบบานนะครับสองในสิบบานนั้นมีโชคอยู่ก็พอจะมีได้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าได้มาก็เป็นแนวได้มาใช้ไปหมดนั่นเองครับก็ก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปลงทุนเยอะนะครับอย่าไปเล่นเยอะเลยครับนะฮะ นั่นแหละครับต่อมาเรื่องความรักกันบ้างครับความรักอีกเช่นกันครับแหมเดือนพฤษภาเนี่ยต้องบอกคนธนูค่อนข้างอ่วมทีเดียวเลยนะครับ ความรักเนี่ย เอ่อเกณฑ์ขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันความเห็นไม่ตรงกันสำหรับคนมีคู่แล้วค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ แนะนำว่าไม่จำเป็นเนี่ย ก็ หลบๆกันนะครับอย่าไปถกอย่าไปเถียงถ้าเป็นเรื่องปัญหาที่เราดูแล้วคุยๆแล้วเอ๊ะเดี๋ยวมันจะบานปลายอะไรเงี้ยบอกเออคุณเดี๋ยวไว้ค่อยคุยเดือนหน้าแล้วกันนะช่วงเนี้ยผมอารมณ์ร้อนจริงๆอะไรกว่าไปนะครับนั่นแหละครับขณะที่อังคารเล็งรักดาวเจ้าเรือนปัตตานี เข้าไปอรินะครับแล้วไปกุมอยู่กับราหูด้วย อันเนี้ยไม่จำเป็นอย่าคุยกันแรงๆนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็พูดจากันดีๆส่วนคนโสดครับเหมือนกันครับไปรักใครชอบใครไปเจอใครก็มักจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่ร่ำไปนะครับเช่นหนึ่งเขามีคู่อยู่แล้วสอง เออปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรก็แล้วแต่จุกจิกเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่จังหวะเดือนดีๆแนะนำแบบนี้ครับคนธนู เดือนนี้เป็นเดือนที่ควรจะทำงานเลิกงานกลับบ้านนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ มีอะไรให้ทำก็ทำกลับบ้านมานอนดูหนังหาทำกับข้าวอร่อยๆกินนะครับแล้วอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังต้องเป็นห่วงคนในครอบครัวสุภาไปอริปัตตนิไปอรินะครับปุตตะเล็งรักก็จริงนะครับแต่ปุตตะก็มาจากวินาศนะด้วยเพราะฉะนั้น ดูแลสุขภาพนะครับ แมส คนในครอบครัวรวมถึงตัวท่านเองต้องใส่ด้วยนะครับเรียกว่าป้องกันทุกอย่างนะครับแล้วก็ทำงานเลิกงานกลับบ้านไม่จำเป็นอย่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครโดยเฉพาะ ทักทุกภาคส่วนเลยนะครับของคนธนูไม่ว่าจะเป็น หุ้นส่วนคนรัก เพื่อนร่วมงานเจ้านงเจ้านายนะครับเพราะดาวพุธเนี่ย เป็นดาวที่สำคัญดวงหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานของคนธนูนะครับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วย ไปแล้วไปกุมอยู่กับราหูแต่ฟังแล้วอย่าน่ากลัวไปนะครับยังไงมันมีตัวช่วยครับอาทิตย์กับศุกร์เข้ามาช่วยทำให้ถึงจะมีเหตุมีอะไรถ้าพูดจากันดีๆใช้หลักเหตุผลเข้าไปแก้แล้วก็จะแก้ผ่านนะครับเพราะอย่างไรก็แล้วแต่พฤหัสยังอยู่สหัชชะนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้คนธนูนะครับเดือนเดียวเองครับเดี๋ยวก็ผ่านครับถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจารย์ลาคนธนูไปก่อนละครับบ๊ายบาย